สวัสดีครับ วันนี้ครับ เปิดเตาครับ หลังจากที่เผาไปเมื่อคืนนะครับ ก็ได้ถ่านเกือบประมาณ 2 สอบ เกือบ 3 สอบนะครับ 3 สอบ ส่วนตัวเมื่อคืนนะครับ ที่บ่ได้ไล่แก๊สอีกถังหนึ่งนะครับ เอาไปสองถัง สาเหตุที่บ่ได้ไล่แก๊สนะครับ ฟืนก็ยังสิเหลือส่วนไหม้บ่หมดนะครับ อีกถังหนึ่งเมื่อคืนมันดึก ผมก็เลยบ่ได้ไล่แก๊สออกครับ นี่ครับ สาเหตุที่บ่ได้ไล่แก๊สนะครับ ไม้จะไหม้บ่หมด ก็จะเหลือเป็นฟืนอยู่ บรรจุไม้ได้บ่หลายครับ ผมผ่าฟืนใหญ่โพดนะครับ บรรจุถังก็เลยเต็มก่อน ตัวนี้เผาไม้บกนะครับ ในถังเจาะรู นี่ถ่านไม้โกนกลางครับ ไม้โกนกลางนี่เอาลงไฟอยากดักกินนะครับ มันจะดับบ่หมดนะครับ แต่ก็จะเป็นเถ้าน้อยๆ นิดหน่อยครับ คือไฟบ่ดับสนิทนะครับ คืน 3 ทุ่ม บ่ได้อยู่เบิ่ง ทั้งบ่ได้ไล่แก๊ส ผมกลับบ้านก่อน <coughs> นี่ครับ ถ่านที่การเผาไหม้แบบเร็วนะครับ ถ่านจะออกเป็นสีน้ำเงินนะครับ ลักษณะถ่านแบบนี้ถ่านจะกล้าแฮงนะครับ เพราะเป็นการคายแก๊สออกมา เป็นการเผาไหม้แบบใช้อุณหภูมิสูงเลยนะครับ ถ่านจะออกเป็นสีน้ำเงิน น้ำเงินแน่นะครับ ก็ได้หลายเติบครับ อันนี้เงานี่ ถ่านจะออกเป็นสีแบบนี้นะครับ ถ่านลักษณะนี้ถ่านจะกล้าแดงดีนะครับ ไม้บกครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะบอกวิธีทำนะครับ การเฮ็ดไส้ การเจาะนะครับ ไส้ที่เฮ็ดแล้วครับ คลิปต่อไปผมจะพาทำไส้นะครับ ท่อแก๊สนะครับ ว่ารูนี้เจาะจักเซนจักเซนนะครับ ขนาดท่อจักนิ้วนะครับ ความสูงเจาะรูจากพื้นจักเซนนะครับ ถ้าติดตามตอนคลิปตอนต่อไปนะครับ มื้อนี้ก็เปิดเตานะ ถ่านก็ถือว่าโอเคครับ ใช้ชีวิตแบบบ้านๆนะครับ เฮ็ดใช้เจ้าของครับ เหลือใช้ก็ขายครับ